เรื่องเล่าผี ตอน
ยายในฝันเป็นเจ้ากรรมนายเวร สวัสดีครับพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่านผมชื่อบูม วันนี้ผมมีเรื่องราวลี้ลับเขย่าวขวัญที่เพื่อนของผมคนหนึ่งเคยได้ไปพบเจอมา โดยเพื่อนคนนี้เธอชื่อว่าเจนครับ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เจนเพิ่งจะอายุได้5 ขวบ ตอนนั้นเจนอาศัยอยู่กับน้าสาว เพราะคุณแม่ต้องไปทำงานอยู่อีกที่ กระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งเจนได้เกิดฝันขึ้นมาว่า มียายแก่ที่ใส่ชุดสีขาวคนหนึ่งเขามาเล่นด้วย ซึ่งในฝันนั้นเหตุการณ์มันดูเหมือนจริงมากๆจนทำให้เจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา และพอตื่นขึ้นมาแล้วเจนกลับมีอาการแปลกๆเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้ น้าเลยถามเจนว่าเป็นอะไร พอเจนตั้งสติได้เจนก็เลยเล่าความฝันดังกล่าวให้น้าฟัง พอน้าฟังจบก็เลยบอกเจนไปว่า สงสัยอาจจะเป็นเทวดามาเล่นด้วยละมั้งไม่มีอะไรหรอก แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น จนวันเวลามันผ่านมาอีกนับ10 ปี ตอนที่เจนอายุได้ประมาณ15 ปี มันมีอยู่วันหนึ่งคุณน้าได้พาเจนไปเที่ยว แล้วตอนขากลับน้าก็ดันไปเจอหมอดูทักมาว่า นี่หมาเธอตายใช่ไหม อยากรู้สาเหตุไหมล่ะ ที่หมาเธอตายเพราะมีคนมาเอาชีวิตมันไป จากนั้นน้าของเจนก็เลยนั่งคุยกับหมอดู ซึ่งพอคุยเสร็จ ตอนที่ขับรถกลับบ้าน จู่ๆคุณน้าก็ได้พูดกับเจนขึ้นมาว่า จำหมาที่น้าเคยเลี้ยงได้ไหม มันตายเพราะมีเจ้ากรรมนายเวรของน้ามาเอาชีวิตมันไป พอได้ฟังที่น้าพูดเจนก็รู้สึกประหลาดใจอยู่เหมือนกัน วันนั้นพอกลับมาถึงบ้าน เจนก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟัง พอฟังจบ แม่ก็เลยเล่าเรื่องประหลาดบางอย่างให้ฟังว่า ก่อนที่น้าของเจนจะเกิด ทวดของเจนเคยตายแล้วฟื้น และกลับมาใช้ชีวิตอยู่ได้อีก1 ปี แต่พอน้าของเจนเกิด ทวดของเจนก็เสียชีวิตลงไปทันที คนในครอบครัวก็เลยพูดกันว่า น้าของเจนคงจะเป็นตัวตายตัวแทนของทวดแน่ๆ ซึ่งน้าก็ไม่รู้ตัวเลย ว่าตัวเองเป็นตัวตายตัวแทนของทวด เพิ่งจะมารู้ตัวก็ตอนที่เจนเกิดนี่แหละ เหตุผลที่น้ารู้ ก็เพราะว่ามีหมอดูมาทักว่า อย่าไปมอบความรักให้ใครมากเกินไปล่ะ เดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรจะมาเอาคนคนนั้นไปอยู่ด้วย ซึ่งหลังจากนั้น น้าของเจนก็กลายเป็นคนเก็บตัว ชอบอยู่คนเดียว และไม่เคยรักใครจริงๆอีกเลย ในครอบครัวมีแค่เจนคนเดียวที่น้ารัก แต่ก็ไม่กล้ารักมาก เพราะกลัวว่าเจนจะโดนพรากเอาชีวิตไป หลังจากที่แม่เล่าจบ เจนก็ขึ้นไปนอนตามปกติ แต่ว่าคืนนั้น เจนกลับฝันแปลกๆขึ้นมา เจนฝันเห็นยายแก่ชุดขาวคนเดิม คนที่เจนเคยฝันเห็นแกมาเล่นด้วย เมื่อตอนอายุ5 ขวบ ในฝัน ยายคนนั้นแกมายืนมองนิ่งๆ ด้วยใบหน้าที่ชวนหลอนเอามากๆ เจนก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเหมือนมีคนกระซิบอยู่ข้างหูว่า
เจน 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 เจน
พอรู้สึกตัว เจนก็รีบดูเวลา จากนั้นก็ล้มตัวลงนอนต่อ เพราะคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก แต่หลังจากที่เจนได้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง คืนนั้นเจนก็ได้ฝันเห็นคุณยายคนดังกล่าวอีกครั้ง โดยคราวนี้คุณยายมายืนประจันหน้าแล้วพูดว่า ระวังชีวิตมึงไว้ให้ดี โดยในฝันนั้นมีรถกระบะขนาดใหญ่อยู่ข้างหลังของคุณยาย เหมือนว่ายายแก่พยายามจะสื่อถึงอะไรบางอย่างให้เจนได้รู้ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับ จากคุณบูม ด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ